สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blaze of Honor Review ช่องของเราคือพื้นที่สำหรับคนรักรถยนต์ เทคโนโลยีใหม่ๆ และการรีวิวแบบจริงใจเจาะลึกทุกมุมมองวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมากในปี 2026 นั่นก็คือ ORA Good Cat รุ่นใหม่ล่าสุดรถยนต์ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานดีไซน์น่ารัก ความหรูหราและเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ORA Good Cat ปี 2026 ยังคงรักษาเอกลักษณ์ด้านดีไซน์ที่เป็นจุดขายสำคัญของแบรนด์เอาไว้ รูปลักษณ์ภายนอกมาในสไตล์เรโทรโมเดิร์น เส้นสายโค้งมนที่ดูเป็นมิตรแต่แฝงไปด้วยความพรีเมียมตัวถังสีขาวให้ความรู้สึกสะอาด หรูและทันสมัยเหมาะกับทั้งผู้ใช้ในเมืองและคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่แตกต่างจากรถยนต์ทั่วไป ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้าเลดทรงกลมที่เป็นเอกลักษณ์ให้แสงสว่างคมชัดและช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ที่ดูน่ารักแต่ล้ำสมัย กระจังหน้าถูกออกแบบให้เรียบง่ายตามสไตล์รถไฟฟ้า ช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ด้านข้างของ ORA Good Cat 2026 โดดเด่นด้วยสัดส่วนที่ลงตัวตัวรถมีขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเมืองล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์สปอร์ตและพรีเมียม เส้นสายด้านข้างไหลลื่นตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าไปจนถึงด้านท้าย ทำให้รถดูมีมิติและไม่เรียบจนเกินไป กระจกบานใหญ่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่และทำให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่งมากขึ้น ด้านหลังของรถเป็นอีกจุดที่น่าสนใจ ไฟท้ายเลดดีไซน์โค้งมนเข้ากับภาพรวมของตัวรถอย่างลงตัว กันชนหลังถูกออกแบบให้ดูเรียบหรู พร้อมรายละเอียดเล็กๆที่ช่วยเพิ่มความรู้สึกพรีเมียม เมื่อมองจากด้านหลัง ORA Good Cat ให้ความรู้สึกเป็นรถไฟฟ้าที่ดูทันสมัย แต่ยังคงความน่ารักที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร ORA Good Cat ปี 2026 จะสัมผัสได้ถึงการยกระดับคุณภาพอย่างชัดเจน วัสดุที่ใช้ภายในให้ความรู้สึกหรูหราเกินตัว เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีเหมาะสำหรับการขับขี่ทั้งระยะสั้นและระยะยาว การออกแบบภายในเน้นความเรียบง่ายแต่ทันสมัย คอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอดิจิทัลขนาดใหญ่ที่รวมทั้งมาตรวัดและระบบอินโฟเทนเมนต์ไว้ด้วยกัน การแสดงผลคมชัดใช้งานง่ายและตอบสนองรวดเร็ว ระบบอินโฟเทนเมนต์ของ ORA Good Cat 2026 รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้งระบบ Android และ iOS ผู้ขับขี่สามารถใช้งานระบบนำทาง ฟังเพลงรับสายโทรศัพท์หรือสั่งงานด้วยเสียงได้อย่างสะดวกสบาย ระบบเสียงภายในห้องโดยสารถูกปรับจูนมาอย่างดี ให้คุณภาพเสียงที่ชัดเจนและสมดุล เพิ่มอรรถรสในการขับขี่มากยิ่งขึ้น ในด้านสมรรถนะ ORA Good Cat รุ่นปี 2026 มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้การตอบสนองทันใจ การออกตัวทำได้อย่างนุ่มนวลและเงียบสนิทตามแบบฉบับรถยนต์ไฟฟ้า แรงบิดมาแบบทันทีทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัว การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจแบตเตอรี่ได้รับการพัฒนาให้มีความจุที่เหมาะสม สามารถขับขี่ได้ในระยะทางที่เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน และรองรับระบบชาร์จเร็วช่วยลดเวลาในการชาร์จลงอย่างมาก ช่วงล่างของ ORA Good Cat ถูกปรับจูนมาเพื่อเน้นความนุ่มนวลและความสบายในการขับขี่ สามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี เหมาะกับสภาพถนนในเมืองและการใช้งานทั่วไป การควบคุมพวงมาลัยทำได้ง่ายน้ำหนักพวงมาลัยกำลังพอดีทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจแม้ในความเร็วต่ำหรือขณะเลี้ยวในพื้นที่แคบ ด้านความปลอดภัย ORA Good Cat 2026 จัดเต็มด้วยระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนมุมอับสายตาเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่และลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ เหมาะสำหรับทั้งผู้ขับขี่มือใหม่และผู้ที่ใช้งานรถในชีวิตประจำวัน อีกหนึ่งจุดเด่นของ ORA Good Cat คือความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม การเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทำให้ไม่มีการปล่อยไอเสีย ลดมลพิษทางอากาศ และช่วยลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานในระยะยาว นอกจากนี้ค่าบำรุงรักษายังต่ำกว่ารถยนต์เครื่องยนต์สันดาป เนื่องจากมีชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวน้อยกว่า โดยรวมแล้ว ORA Good Cat ปี 2026 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์คนเมืองได้อย่างครบถ้วน ทั้งในด้านดีไซน์ที่โดดเด่นภายในที่หรูหราเทคโนโลยีที่ทันสมัยสมรรถนะที่เพียงพอและระบบความปลอดภัย